DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน มหัศจรรย์ของกินดิ้นได้ ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ ฟินล็อกวูดหนุ่มน้อยหัวใจนักประดิษฐ์พี่แกนั้นอยากเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกับไอดอลของเขาที่ชื่อว่าเชสเตอร์วีฟินมันอยากจะเปลี่ยนโลกใบนี้ให้น่าอยู่ขึ้นด้วยผลของสิ่งประดิษฐ์ของเขาแต่เขาก็โชคร้ายที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลยแต่ในที่สุดฟินล็อกวูดได้ประดิษฐ์เครื่องที่เปลี่ยนน้ำให้เป็นอาหารที่มีชื่อว่า The Fisher Papasadai และเครื่องนั้นก็ทำให้ฝนตกลงมาเป็นอาหารที่บางกระเดื่องแกก็ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นได้จริงๆแต่แล้วก็ได้มีพายุอาหารขนาดใหญ่ได้ถล่มโลกและเครื่องพาพาสไดก็ได้ทำให้อาหารมีชีวิตขึ้นมาทำให้ฟินล็อกวูดต้องปิดฉาก The Fisher พาพาสไดลงไปและทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติและพี่ฟินของเราก็ได้เจอกับเพื่อนและคนรักของเขาพวกแกก็คิดที่จะสร้างอนาคตด้วยกันแต่ทันใดนั้นก็ได้มีเครื่องบินลำหนึ่งมาที่นี่และไอ้เชสเตอร์วีก็ได้โผล่มาแต่มันก็ไม่ใช่ตัวจริงหรอกมันเป็นแค่โฮโลแกรมของมันเท่านั้นนะครับและไอ้เชสเตอร์วีก็ได้บอกว่ามันมาเพื่อที่จะเก็บกวาดอาหารที่ปลิวว่อนไปทั่วโลกรวมถึงบางกระเดื่องแห่งนี้ด้วยแต่ทุกๆคนที่นี้ต้องออกมาจากเกาะนี้ก่อนนะจ๊ะเธอจ๋าและทุกคนต้องย้ายไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียชั่วคราวและเมื่อบางกระเดื่องโดนเก็บกวาดเสร็จเรียบร้อยค่อยกลับมาอยู่ที่นี่กันนะครับผมและไอ้เชสเตอร์วีมันได้ชวนพระเอกไปทำงานกับมันด้วยแถมเพื่อนสหายของพระเอกก็หนุนพระเอกเต็มที่เลยไอ้โฮโลแกรมนั้นมันได้ติดต่อกับไอ้เชสเตอร์วีตัวจริงและมันก็ได้เริ่มแผนที่จะหาเครื่องพาพาสไดทันทีล่ะครับและในตอนนั้นเอง The Fisher พาพาสไดก็ได้เริ่มทำงานขึ้นอีกครั้งและมันก็คือจุดเริ่มต้นของความมันในครั้งนี้ณซานฟรานโคเซ่แคลิฟอร์เนียฟินล็อกวูดและพ่อของเขาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วล่ะพระเอกของเราก็ได้ออกเดินทางมาที่ลิฟคอร์ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการประดิษฐ์ของไอ้เชสเตอร์วีมันและพี่ฟินล็อกวูดก็ได้มาเจอกับลิงอุรังอุตังตัวหนึ่งเจ๊แกมีชื่อว่าบาบสิ่งประดิษฐ์ของเชสเตอร์วีล่ะครับมันบอกว่ามันน่ะคือวานอนไม่ใช่ลิงนะจ๊ะเจ๊แกก็ได้พาฟินเข้ามาในลิฟคอร์และได้แนะนำสิ่งต่างๆที่นี่ที่นี่มันก็มีนักวิทย์นักคิดที่เป็นนักประดิษฐ์ของไอ้เชสเตอร์วีอยู่ด้วยและบาบมันก็ได้บอกว่าถ้าอยากเป็นนักวิทย์นักคิดของที่นี่ต้องได้เสื้อกั๊กของลิฟคอร์สก่อนและถ้าอยากได้เสื้อกั๊กตัวนั้นต้องส่งงานประดิษฐ์เข้าประกวดในอีกหกเดือนข้างหน้าล่ะครับและเชสเตอร์วีก็จะเลือกคนที่มีผลงานประดิษฐ์สุดเจ๋งที่สุดเพื่อที่จะนำของมาเป็นนักวิทย์นักคิดคนต่อไปพี่ฟินล็อกวูดก็ได้เริ่มการประดิษฐ์ทันทีพี่แกก็ได้ประดิษฐ์ของต่างๆนานาและใช้พ่องของเขามาเป็นหนูทดลองด้วยพี่ฟินก็ได้คิดเยอะมากและได้ส่งสิ่งประดิษฐ์เข้าการประกวดนับร้อยชิ้นเลยและอันสุดท้ายที่พี่แกคิดได้ก็คือเครื่องเฉลิมฉลองแหละครับมันเป็นเครื่องที่ระเบิดสีออกมา และหกเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกงานมอบเสื้อกั๊กนักวิทย์นักคิดก็ได้มาถึงไอ้ฟินล็อกวูดมันก็ดีใจและตื่นเต้นมากเพราะคิดว่าเขาต้องได้รางวัลแน่นอนพี่แกก็ได้เตรียมกับสตีฟว่าถ้าเขาพูดคำว่าฉลองให้สตีฟกดปุ่มสีแดงนั้นได้เลยไอ้เชสเตอร์วีก็ได้ออกมาและพูดปลุกใจให้กับทุกคนและมันก็ได้บอกว่าในไม่ช้านี้มันจะเปิดตัวอาหารแท่งรุ่นใหม่ที่นี่ด้วยแหละและมันก็ได้ประกาศว่าใครคนใดคือนักวิทย์นักคิดคนต่อไปของที่นี่และผลก็คือไอ้หน้าส้นตีนประจวดตัวนี้แล้วแหละมันได้ประดิษฐ์รถไร้มลพิษที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นแมวล่ะครับไอ้ฟินล็อกวูดมันก็ได้พูดขึ้นมาว่าเราไม่มีโอกาสฉลองเลยล่ะสตีฟว่าแล้วไอ้ลิงจ๋อสตีฟก็ได้กดเครื่องเฉลิมฉลองนั้นแล้วไว้ทำให้สีนั้นระเบิดออกมาตูมกระจุยกระจายขายหน้าไปทั่วเลยทุกคนก็หัวเราะฟินล็อกวูดกันอย่างสนุกสนานพี่ฟินของเราก็ขายหน้าแล้วสิเพราะว่ามันได้ถ่ายทอดสดออกไปทางทีวีด้วยแหละพี่แกก็เดินเศร้าเหงาหงอยกลับบ้านเลยแหละครับไอ้บาร์มันก็ได้มารายงานกับเชสเตอร์วีว่าตอนนี้นักวิทย์นักคิดที่โดนส่งไปที่บางกระเดืองนั้นขาดการติดต่อไปแล้วและพวกเขาก็ยังหาเดอะฟิสเซอร์พาพาสไดไม่เจอแถมตอนนี้นักวิทย์นักคิดก็ไม่พอแล้วล่ะไอ้เชสเตอร์วีมันก็เลยคิดที่จะใช้งานฟินล็อกวูดเลยล่ะครับพี่ฟินของเรามันก็เศร้ามากเลยแหละพ่อและเซมก็ได้มาให้กำลังใจพระเอกแต่พระเอกก็ยังเสียใจอยู่ดีว่าแล้วเจ๊บาบวานอนสีม่วงก็ได้มาหาพระเอกและมันก็ได้บอกว่าเชสเตอร์วีนั้นต้องการพบตัวฟินล็อกวูดเดี๋ยวนี้ทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาที่ลิฟต์คอและพระเอกก็ได้มาเจอกับเชสเตอร์วีตัวเป็นๆที่มันแยกร่างได้ด้วยมันคือโฮโลแกรมของมันนะครับฟินก็ดีดาเลยสิเพราะว่าพี่แกนั้นได้เจอกับไอดอลตอนเด็กแล้วล่ะมันก็ได้บอกพระเอกว่าตอนนี้ที่บางกระเดืองนั้นได้มีอาหารที่มีชีวิตขึ้นมาและมันได้แดกนักวิทยาศาสตร์ของโดยจนตายห่าไปหมดแล้วแถมตอนนี้มันกำลังหัดว่ายน้ำอยู่และถ้ามันข้ามมายังแผ่นดินใหญ่ได้มันจะทำลายทุกๆสิ่งทุกอย่างอย่างแน่นอนไอ้เชสเตอร์วีก็ได้บอกว่าแค่เอา ยู เอส บี ปยอนี้ไปเสียบที่เครื่องพพสได้เรื่องทุกอย่างก็จะจบลงพระเอกมันก็เสนอตัวที่จะหยุดเรื่องนี้แหละครับและมันก็ได้บอกฟินด้วยว่าเรื่องนี้เป็นความลับอย่าบอกให้ใครรู้เด็ดขาดโดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนอาจารย์อีดอกว่าแล้วพี่ฟินของเราก็ตะโกนบอกทุกคนเลยไว้ว่าเขานั้นจะกลับมาที่บางกระเดืองและทำลายเดอะฟิสเซอร์พพสได้เจ๊แซมก็ตกใจเลยสิมึงมาปลุกกูกลางดึกเนี่ยนะนางเอกของเราก็จะไปด้วยแหละครับพี่เอิญตำรวจตูดมึกของเราตอนนี้พี่แกก็ทำงานอยู่ที่ร้านเบเกอรี่แหละครับแบวเลยเชียวนะอีดอกพี่แกก็คิดที่จะไปช่วยฟินด้วยแหละพี่แมนนี่มันก็กำลังจะทำคลอดวัวอยู่พอฟินมาชวนปุ๊บพี่แกก็พร้อมที่จะกลับไปเป็นตากล้องปั๊บเลยทันทีและไอ้ไก่ต้องเบนมันก็ขอติดรถไปกับพระเอกอีกด้วยและทุกคนก็กำลังจะออกเดินทางฟินมันได้เปิดเครื่องส่งของชำข้ามมิติของเขาแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยว่าแล้วก็ได้มีเรือลำ ร้อยลำหนึ่งมาที่นี่พ่อของฟินก็ได้มาช่วยอีกแรงละครับพี่แกก็อาสาขับเรือไปที่บางกระเดืองเลยฟินก็ได้เตรียมแผนกับเพื่อนเพื่อที่จะหาฟิสเซอร์พพัสได้โดยที่พวกเราจะต้องไปที่แลบของเขาก่อนและใช้คอมเครื่องเก่าเพื่อที่จะระบุตำแหน่งของมันและเราค่อยเอา ยู เอส บี ปยอไปเสียบที่มันเรื่องก็จบแล้วนะจ๊ะแต่แล้วพวกเขาก็ได้มาเจอกับโขดหินแซนด์วิชยักษ์ทุกอย่างที่นี่มันใหญ่ขึ้นมากเลยแถมบางกระเดื่องแห่งนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมเลยสักนิดเดียวพวกเขาได้มาถึงที่นี่แต่ที่นี่มันก็น่ากลัวมากเลยพ่อของฟินก็อยากจะเดินทางไปกับทีมด้วยแต่พระเอกของเราก็ไม่อยากให้พ่อเป็นอะไรพ่อรออยู่ที่นี่นะครับพ่อพระเอกของเราก็ได้เดินทางเข้ามาในป่านั้นเลยพวกฟินก็ได้มาเห็นที่พักของนักวิทย์นักคิดที่โดนแมงมุมเบอร์เกอร์ถล่มและพวกเขาก็ได้เข้าไปในนั้นพี่ฟินล็อกวูดก็ได้มาเจอกับสตรอเบอรี่ที่มันมีตาด้วยทุกคนก็ตกใจเลยสิตัวอะไรนี่นางเอกก็ได้เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าเบอรี่แหละครับว่าแล้วมันก็เอา ยู เอส บี ไปและมันก็แดกเข้าไปเลยไว้พระเอกก็จำใจที่จะพาเบอรี่ไปด้วยแหละแต่แล้วทุกคนก็ต้องอ้าปากค้างเลยเพราะว่าที่นี่มีอาหารที่มีชีวิตเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมันได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่นี่แหละครับผีตำรวจถึงกับน้ำตาไหลกันเลยเชียวแต่แล้วเบอรี่มันก็ว่ายน้ำไปพวกฟินก็รีบตามจับมันอย่างเร็วระหว่างทางพวกพี่แกก็ได้เจอกับพวกสัตว์อาหารเต็มไปหมดเลยและพวกเขาก็สามารถจับเบอรี่ไว้ได้ไอ้เจสเตอร์วีมันก็แอบดูพวกฟินอยู่และมันก็เห็นว่าถ้าฟินมันยังพาทีมงานไปเยอะขนาดนี้เรื่องแผนของมันอาจจะแตกก็ได้และมันก็คิดที่จะมุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อที่จะแยกฟินออกมาจากเพื่อนๆของเขาล่ะครับพวกฟินก็กำลังจะเดินทางต่อแต่แล้วพวกพี่แกก็ได้มาเจอกับแมงมุมเบอร์เกอร์ไว้ทุกคนนี่หนีกันสุดชีวิตเลยและมันก็กำลังจะแดกทุกคนแล้วล่ะแต่ก็ได้มีเครื่องบินของไอเชสเตอร์วีโผล่มาจนไอแมงมุมเบอร์เกอร์นั้นหนีไปเลยมันก็ได้ด่าพระเอกเลยครับกูบอกแล้วให้มึงมาคนเดียวไม่ใช่ล่ะไอ้บาบมันก็เอามีดมาขู่น้องแบรี่จนมันขี้ ยู เอส บี ออกมาเลยไอ้เจสเตอร์วีมันก็ได้บิวพระเอกอีกว่าไม่นานอาหารพวกนี้มันจะบุกโลกแต่นายยังช้าอยู่แบบนี้นะไข่ดักและทุกคนก็เริ่มเดินทางต่อไปพ่อของพระเอกก็ได้กลับมาที่ร้านเล็กๆของเขาพี่แกมาเพื่อที่จะกินปลาซาดีนที่แอบอยู่แต่เขาก็ได้เจอกับเจ้าแตงกวาที่มันหิวมากพี่แกก็ต้องไปหาปลาให้กับมันเลยพวกฟินล็อกวูดก็ได้เดินทางมาถึงบ้านและแลบของเขาได้ละฟินก็ได้ขึ้นมาที่แลบนั้นเพื่อที่จะหาคอมของเขาไอ้เชสโตวีมันก็ได้บอกพระเอกอีกว่าระวังไอ้เบนให้ดีเพราะว่ามันคือเป็นอันธพาลและมันก็ต้องเป็นอันธพาลอยู่แบบนั้นแหละมันได้อยู่ให้พวกพระเอกทะเลาะกันล่ะครับและฟินก็ได้อุปกรณ์ครบแล้วล่ะตอนนี้และในคืนนั้นพวกแซมก็ได้นั่งกินซุปกันอย่างอาเรดอร่อยเบนมันก็ได้ยื่นซุปให้กับฟินฟินมันก็ได้นึกถึงคำไอ้เชสโตวีพูดจนพี่แกน่ะปัดซุปทิ้งเลยทุกคนก็งงเลยสิครับว่ามันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นกับพระเอกเนี่ยนางเอกก็ได้มาคุยกับฟินเลยว่านายเป็นส้นตีนอะไรเหรอ พวกเราตามมาช่วยนายแต่นายทำเหมือนพวกเราขวางทางนายอะไอเชสเตอร์วีมันก็ทนไม่ได้แล้วละมันต้องการจะกำจัดเพื่อนๆของพระเอกและมันต้องการเครื่องประภาสดายมากเพราะว่าอีกสองวันอาหารแท่งของมันจะเปิดตัวแล้วไงล่ะอีกฝั่งหนึ่งพ่อของฟินก็ได้พาพวกแตงกวาหน้าส้นตีนเข้ามาตกปลาด้วยทุกคนก็นั่งแดกปลากันอย่างมีความสุขเลยวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้มาขอโทษทุกคนกับเรื่องเมื่อคืนแต่ไอเชสเตอร์วีมันก็ได้มาขวางทางไว้อีกมันได้บอกว่าเพื่อนของนายจะทำให้ภารกิจเสียรู้ไหมและฟินก็สามารถสร้างเครื่องนำทางไปยังเครื่องพระพัสดายได้แล้วและทุกๆคนก็ได้เดินทางต่อไปอีกแต่แล้วพวกเขาก็ได้มาเจอกับไอ้เคทาโก้ใหญ่ยักษ์พิเศษพวกเขาก็วิ่งหนีกันสุดชีวิตเลยและเซมก็ได้สังเกตเห็นว่าที่มันโจมตีพวกเรานั้นก็เพราะว่าพวกเราไปก่อกวนลูกของมันไงล่ะฟินและทีมงานได้เดินทางมาถึงวังน้ำเชื่อมแล้วล่ะครับไอ้เชสวีมันก็บอกว่าเมื่อเราทำภารกิจนี้เสร็จอาหารพวกนี้ก็จะหายไปหมดเลยแต่นางเอกก็ได้มาบอกว่าถ้าพวกเราคิดผิดล่ะเราจะทำลายพวกอาหารทำไมในเมื่อพวกมันก็มีชีวิตเหมือนกันนะไอ้เชสวีมันก็ขวางอีกทำให้พระเอกคิดว่าพวกนางเอกนั้นเป็นตัวถ่วงเพราะว่าพวกเธอนั้นคิดผิดด้วยความเสียใจที่ฟินคิดว่าพวกเธอเป็นแบบนั้นแซมและคนอื่นก็เดินหนีไปเลยอีดอกก็เสียใจนะรู้ไหมฟินมันได้เดินทางมาถึงหอคอยคริสตัลพี่แกก็คิดว่าเครื่องประภัสดาอยู่ที่นี่แน่นอนล่ะครับพวกแซมก็คิดว่าเชสวีหลอกฟินแน่นอนและพวกพี่แกก็ได้เจอกับแมงมุมเบอร์เกอร์อีกแล้วแซมต้องการจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเจ๊แกก็ได้เอามือไปแตะหน้ามันทำให้มันเป็นมิตรเลยล่ะครับเชี่ยงเหมือนหมาเลยมึงไอ้พี่แมนนี่ก็ได้วิเคราะห์ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นและพี่แกก็ได้บอกว่าก่อนหน้านี้ที่แมงมุมเบอร์เกอร์นั้นโจมตีเราก็เพราะว่าพวกเราใส่ชุดเหมือนกับพวกมันและลิฟคอนี่ที่จริงแล้วมันก็คือความชั่วร้ายและพวกพี่แกต้องการจะไปช่วยพระเอกเลยแต่ไอ้พวกนักวิทย์นักคิดก็ได้มาขวางทุกคนเอาไว้และทุกคนก็ถูกจับไปเลยล่ะครับพระเอกก็ได้พาเชสเตอร์วีมาถึงตัวพระพัสดายแล้วล่ะพระเอกของเราก็กำลังจะเสียบ ยู เอส บี นั่นแล้วแต่ฟินก็ได้สังเกตเห็นสิ่งที่เครื่องประพัสดายทำมันได้สร้างสิ่งมีชีวิตที่เป็นอาหารขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์ธรรมชาติของพวกมันเองพระเอกก็เริ่มเข้าใจแล้วล่ะครับว่าพวกมันไม่ได้มีอันตรายอะไรเลยไอ้เชสเตอร์วีก็ต้องการจะทำลายมันฟินก็ได้ห้ามมันเอาไว้แต่สุดท้ายไอ้ ยู เอส บี ปยอนั้นก็ได้เสียบเข้าไปที่เครื่องประพัสดายเลยทำให้พระเอกรู้เลยว่า ยู เอส บี นี้มันไม่ได้ทำลายแต่มันจะควบคุมมันต่างหากไอ้เชสวีมันก็ได้สั่งโจมตีแถมมันก็ได้ผลักพระเอกตกเหวไปเลยแหละครับและเมื่อเครื่องประพัสดายไม่อยู่เมืองอาหารแห่งนี้ก็เหี่ยวเฉาไปเลยและพวกลิฟคอก็เริ่มเก็บกวาดอาหารพวกนั้นทั้งหมดเลยล่ะครับไอ้บาร์ก็ได้พาตัวพวกแซมมาที่แลบเตรียมตัวฟังแรปเบนมันก็กำลังคิดกับสตีฟว่าเราจะหนีออกจากที่นี่ยังไงพี่ตำรวจก็ได้ด่าว่าสตีฟมันเป็นแค่ลิงมันจะไปคิดอะไรออกวะไอ้บาร์ก็ด่าลิงตัวนั้นเลยว่าแกจะไปรวยอะไรเหมือนวานอนอย่างฉันล่ะแซมก็ได้บอกบาร์ว่าเชสเตอร์วีคิดว่าเธอก็คือลิงนะรู้ไหมแต่เธอก็เถียงไปอีกว่าฉันน่ะคือวานอนนะยะและเชสเตอร์วีก็คือเพื่อนของฉันและแซมก็สวนไปอีกครั้งว่าถ้าเขาคิดว่าเธอคือเพื่อนจริงๆเขาจะเรียกเธอว่าลิงเหรออีดาทำให้บาร์มันเริ่มคิดมากแล้วล่ะไอ้พวกลิฟคอมันก็เริ่มสร้างแลบของมันที่นี่แล้วล่ะและครอบครัวของมาร์ชเมลโล่ก็ได้ช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้และมันได้พาพระเอกมาหาพ่อล่ะครับพระเอกก็เสียใจเลยสิเพราะเขาปล่อยให้เชสเตอร์วีพาพระบาสดายไปแถมฟินก็ไม่เคยเชื่อเพื่อนของเขาอีกด้วยเบอรี่มันก็ได้บอกว่าพวกแซมและเพื่อนๆโดนจับตัวไป พระเอกก็เลยคิดที่จะไปช่วยพวกเขาละครับ แต่เรามีกันอยู่สองคนเราจะไปช่วยเขายังไงล่ะพ่อจ๋าว่าแล้วไอ้เบอรี่มันก็เรียกรวมพลทันทีพวกสัตว์นานาพันธุ์ที่นี่ก็ได้มารวมตัวกันและไอ้ทีวีเดินได้ก็ได้มาหาพระเอกทำให้พี่แกรู้ว่าพวกสัตว์นั้นคิดว่าฟินก็คือเอ็นวูผู้สร้างของพวกมันล่ะครับพวกสัตว์นี่บูชาฟินล็อกวูดเลยพระเอกก็ได้ขอให้สัตว์อาหารทุกตัวช่วยเพื่อนของเขาและช่วยเมืองนี้ด้วยว่าแล้วทุกๆคนก็ช่วยกันสร้างเบ็ดตกปลาเลยจับนูนผสมนี้เอานั่นมาปนด้วยนี่และพี่ฟินก็สามารถสร้างเบ็ดตกปลาขนาดใหญ่ยักษ์ได้แล้วล่ะพ่อของฟินก็เริ่มเหวี่ยงพระเอกเลยและพี่ฟินของเราก็โดนเหวี่ยงไปที่แลบของพวกมันเลยล่ะครับฟินและแบรี่ก็ได้แอบเข้ามาในแลบและพวกเขาก็ได้เจอกับพวกสัตว์ที่โดนขังอยู่แมงมุมเบอร์เกอร์ก็ได้บอกว่าพวกแซมนั้นโดนจับอยู่อีกที่หนึ่งพระเอกก็เลยให้ทุกคนกลับไปในป่าด้วยเครื่องส่งของชำของพี่แกและฟินก็ได้มุ่งหน้าไปช่วยเพื่อนทันทีพวกสัตว์ก็กำลังจะกลับบ้านแต่ก็ได้มีนักวิทย์นักคิดโผล่มาพวกสัตว์อาหารทั้งหลายก็ได้อัดมันเลยน้องเบอรี่ก็ได้เข้าไปในชุดของพวกมันและได้ควบคุมชุดของพวกมันอัดพวกมันสแนนิ่งไปเลยแหละครับอย่างเฟี้ยวเลยฮะพระเอกก็ได้มาเจอกับเชสวีมันก็ตกใจเลยสิแกยังไม่ตายหรอเนี่ยและตอนนี้พวกแซมก็ได้โดนจับห้อยอยู่แถมก็กำลังจะโดนปล่อยลงในเครื่องทำอาหารแท่งแล้วล่ะไอเชสวีมันก็เฉลยเลยว่าที่มันต้องการประภัสไดนั้นก็เพราะว่าเครื่องประภัสไดทำอาหารได้อร่อยมากกว่าปกติและมันต้องการเครื่องนั้นมาทำวัตถุดิบในการทำอาหารแท่งของมันไงล่ะและมันก็ได้สั่งบาร์บฆ่าพวกแซมเลยแต่บาร์บก็ไม่ยอมทำไอเชสวีมันก็ด่าบาร์บว่าไอลิงเลยไว้และมันก็ได้ใช้เครื่องบังคับนั้นปล่อยพวกแซมลงมาพระเอกก็จะแย่งมันให้ได้แต่มันก็แยกร่างเลยไว้ตัวไหนตัวจริงวะเนี่ยพระเอกก็ได้สั่งให้สตีฟฉลองเลยและพี่สตีฟลิงจ่อก็ได้กดเครื่องฉลองนั้นตูมทำให้พระเอกรู้แล้วล่ะว่าเชสเตอร์วีตัวจริงอยู่ที่ไหนทุกคนก็รอดมาได้ฟินก็รีบวิ่งไปขอโทษทุกคนทันทีเลยไอเชสเตอร์วีมันก็กำลังไปเอาเครื่องประภัสไดหนีแล้วล่ะแต่พวกสัตว์อาหารก็ได้มาขวางมันไว้ได้ไอเชสเตอร์วีได้เห็นว่าบาร์บกำลังจะมาช่วยเขาแต่ที่จริงนั้นเจ๊บาร์บนั้นโมโหมากที่เธอโดนเรียกว่าเจ้าลิงเจ๊แกก็เลยแย่งประภัสไดจากมันจนมันตกไปเลยแต่มันก็ไม่ได้เป็นไรไว้และไอเชสวีมันก็กำลังจะหนีออกไปแต่แล้วพี่แกก็โดนแมงมุมเบอร์เกอร์เดกเข้าไปเลยล่ะครับสมน้ำหน้าอีดักฟินล็อกวูดก็ได้เอาเครื่องเดอะฟิสเตอร์ประภัสไดกลับไปวางที่เดิมและแล้วสิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งพี่ตำรวจตูดมึกถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวเชียวและทุกคนก็ใช้ชีวิตที่นี่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเรื่องราวของมหัศจรรย์ของกินดิ้นได้ที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมหัศจรรย์ของกินดิ้นได้นะครับจะสนุกหรือไม่สนุกก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะฮะมีแหบๆบ้างแล้วใช้เสียงเยอะซะหน่อยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผมผมก็จะทำแบบนี้ต่อไปแหละถ้ายังมีคนดูอยู่นะขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละจุ๊บจุ๊บ